สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงบ๊อบทุยนะกึ่งทวิกกี้นะลูกผสมเลยสองทรงในสีขึ้นเลย ยกขึ้นเลย เก้าสิบองศาแล้วตัดเลย แล้วก็ตัด point cutting ตัด point cutting ตัดฐานฐานความยาวก่อน ก็คือสร้างฐานเป็นบ๊อบไปเลย มีผมย้อนก็ตัดทิ้งเลยผมย้อน มีผมย้อนเนี่ยตัดทิ้งไปเลย ตัด point point ทีนี้ก็ ลากลงมาเลยสี่ห้าองศา ชั้นที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดลากลงมาเลย ยกขึ้นแล้วตัด ที่หนีบพลาสเตอร์ไว้เนี่ยแปะไว้เนี่ยเพราะว่าหนีบนิ้วตัวเองเมื่อเช้า เลือดสาดเลย แต่ไม่ถ่ายคลิปไปดูหรอกมัน หวาดเสียวเกิน เดี๋ยวคนเห็นจะเป็นลมด้วย ลากมาเลยเนี่ย ลากลงมาสี่ห้าองศาแล้วตัดนะ ลากมาเลยตัด ลากมาเลย คีบตามแนวแบ่งแล้วตัดเลย เราแบ่งแนวอะไรมุมฉากขึ้นอ่ะ ไอ้ตระกูลบ๊อบมันต้องแบ่งมุมฉากขึ้นนะ ลากลงมาเลย กรีดลงมาเลย แล้วก็ตัด ด้านข้างเนี่ยเรากรีดมาเลย เราจะตัดให้เห็นเลย ติ่งหูสักเซนหนึ่ง ตัดเลย ลูกค้าอยากซอยอ่ะ แต่เราจะซอยไปทรงอะไรดีอ่ะ ก็เนี่ยลูกผสมไปเลยง่ายดี ดึงมาแล้วคีบแล้วตัดเลย
อาจารย์นะเคยซอยนะแบบเออข้างหลังมันมีแบบเขาเรียกอะไรอะลากไซอะเคยซอยอย่างนั้นนะนะ
ครับ
แล้วก็ หูนี่เปิดสามารถปัดซ้ายขวาได้ตรงหน้าผากอะไรเงี้ย
ครับ
เคยเคยซอยอย่างนี้
ก็ดีแล้วครับ แต่วันนี้เอาแบบ ลูกผสมไป สองทรง
แล้วอย่างนี้เราสามารถทำเองได้ไหมคะ
ใช้ชีวิตปกติครับ
อาจารย์อ๋อ
แต่ทรงมันก็จะกระชับจะดูแลง่ายกว่าปกตินะ
อ๋อ
ที่มาก่อนตัดมันไม่มีทรงไง เราก็มายกทุยมาตัดให้มันได้ทรง ครับ แล้วก็ ลากลงมาเลย สี่สิบห้าองศา ยกขึ้น สี่สิบห้าองศาแล้วตัดเลย ด้านข้างก็ สไลด์ลงมา สไลด์ ประมาณนี้ครับลูกค้าด้านข้าง
อ๋อค่ะ
ไม่สั้นมาก มาดูข้างซ้าย ลากมาตัดเลย
นี่แสดงว่าด้านข้างเนี่ยเราก็สามารถพัดหูได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ได้ครับสบาย ตัดไปเลย ตัดไปเลยตั้งแต่อะไรตั้งแต่ติ่งหูเนี่ย เอาไว้รุ่นไหมเอาซิ่งไหม ถ้าซิ่งมันจะตัดข้างข้างๆสั้นสั้นกว่าด้านซ้ายเหลื่อมล้ำกว่านิดหน่อยประมาณนิ้วหนึ่ง
อย่าเลยแก่แล้วเจ็ดสิบสองแล้วแก่แล้วมันไม่เหมาะ
อย่าเลย ยังไม่ถึงร้อยเลย
มันไม่เหมาะนะ
ตามใจชอบแบบธรรมดาใช่ไหมไม่ต้องใส่ไข่
อันนี้มันเรียกว่าบ๊อบเทหรือเปล่าคะอาจารย์ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับเป็นบ๊อบกึ่งทวิกกี้
อ๋อ
ทวิกกี้ ถ้าเทมันก็คือจะลาดชันครับ
อ๋อ
มันจะ slope ดึงมา ลากมาเลย ค่อยๆสไลด์ลงไป ค่อยๆสไลด์ลงไป ข้างก็ลากมา ตัด ลากมาด้านข้างก็ตัด ดึงดู ซ้ายขวาความยาวเท่ากัน ถือว่าใช้ได้ ตัด แล้วก็ ตัด ด้านหน้าผมจะสไลด์ขึ้นมาประมาณสัก ปลายจมูกนะ
มันมันยาวไปไหมหรือไม่
พอดีครับ
โอเค
คือถ้าเราตัดสั้นขึ้นมามันจะมันจะมันจะปัดได้แต่ว่ามันจะสั้นมันจะทัดหูไม่ได้นะ
เอาแบบชอบแบบปัดได้เหมือนกับเสยอ่ะ
โอเคได้ได้ถ้าตัดได้เหมือนเสยผมจะตัดประมาณสักกลางจมูกนะ
ได้ไหม ว่าเออทำ ฮะได้ได้ฮะ
สั้นขึ้นมาหน่อยอีกนิดนึง
จะได้เสยได้เพราะไม่ชอบให้มาปกหน้าปกตา
ครับครับ ข้างหน้าก็ผมบางครับก็แต่ว่าเราจะตัดให้มันเป็นทรงให้มันได้กรอบทรงนะ
ค่ะ
rolling cut ไปเลยนะครับ ลูกค้าไม่เห็นหน้านะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรครับข้างหน้าก็ตัด ให้มัน layer ขึ้นมา นิดเดียว ประมาณนี้ อืม ครับ ด้านข้างเนี่ยยกเลย ยกขึ้นมาเลย เก้าสิบองศาไล่กันไปเลย ยกขึ้นไป layer ขึ้นไป layer ขึ้นไป ยกขึ้น ยกขึ้น ตัดเช็คอะเช็ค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  ให้มันเทหน้านิดนึง แล้วก็มา ยืนขึ้นนะ แบ่งผมฮอตชูแล้วตัดขึ้นมาก่อน โน้มมาข้างหน้าแล้วตัด คอยคัตติ้ง กี่นิ้วอ่ะวัดเลย มีความยาวอยู่เท่าไหร่แปดนิ้วนะ มันจะได้ทิ้งทุยไป ลูกค้ามาจากไหนนะ
เมืองนนท์
อ๋อเมืองนนท์นนทบุรี
ค่ะ
อยู่ช่วงไหนของนนทบุรีครับ
ตรงใกล้ๆหอนาฬิกา
อ๋อท่าน้ำนนท์
ใช่
ช่างใหญ่ก็ทำงานที่นั่นเหรอ
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนใช่ ท่าน้ำนนทบุรีหอนาฬิกา ยกขึ้นแล้วตัด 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 มาเช็คเชื่อม มา เช็คเชื่อม ไม่ใช่ขวัญครับ เป็นผมที่ มันย้อนเฉย ขวัญก็อยู่นี่
อ๋อ
แต่บางคนขวัญมาอยู่หน้าบ้านก็มี
ค่ะ
พวกนั้นพวก วี พี พวกพิเศษ
อืม
พวกไม่เหมือนชาวบ้านเขา <laughs> จะเรียนเก่งไหมก็ดื้อไปเลย เอาหวีดันหวีดันขึ้นแล้วไถทิ้ง แล้วก็เอาหวีดันขึ้นแล้วก็ไถผมย้อนทิ้ง ผมมันจะบิดไปบิดมาก็ไม่เป็นไรแล้วก็ คว่ำไปได้ลงแล้วจิกลากลงจิกแล้วลง จิกลากลงจิกลากลง ทีนี้ลูกค้าเนี่ยหัวแบนใช่ไหม เราก็อะไรซอยเป็นทุยกลาง layer ขึ้นไปเก้าสิบองศาเนี่ยชั้นที่หนึ่งสองสามนะพอชั้นที่สี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยดึงสี่ห้าองศานะแต่ตอนยกเช็คช่างใหญ่ยกเก้าสิบองศาเช็คตัดผมที่มันเกินออกเฉยๆนะ อย่าไปสับสนนะครับ นะทีนี้ผมลูกค้าอะไรมันมันมันบิดตัวไหมมันบีบมันบิดตัวมันชี้ไปด้านขวาหน่อยแต่ข้างซ้ายปกติเห็นไหมเนี่ยข้างซ้ายตกธรรมชาติเลย นี้เราจะทำยังไง เราพยายามแต่งแต่งทรง ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย half scissor half scissor half scissor กรีดลงมานะครับ แล้วก็อะไร half scissor get out volume เอาเนื้อผมมันออกนิดนึง ที่มันหนาๆเนี่ย แต่งทรงให้มันสวยงามให้มัน point มี point cutting ด้วย นะค่อยๆทำใจเย็นไม่ต้องรีบ ทำด้วยความระมัดระวังนะ ลูกค้าคือผู้มีพระคุณและ ส่งอะไร มีทั้ง พระเดชพระคุณอะถ้าทำไม่ดีเขาก็ด่าแค่นี้ ลูกค้าเป๋เอาเป๋ด้วยนะถูกไหมตอนนี้เป๋เป๋นี่
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
เพราะว่าเป๋ฝั่งนี้มันล้านหมดแล้วใช่ไหม
ค่ะใช่
<laughs> ล้านหมดแล้วก็มันก็เป๋ได้ทั้งสองฝั่งลูกค้าที่ช่างใหญ่ตัดไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะโยกซ้ายโยกขวาได้หมดเลยนะครับ จับ back scissor เข้าไป back scissor เข้าไป back scissor เข้าไป แล้วก็ half scissor นิดนึง นะ ถ้าไว้ทัดหูก็กำลังสวยเลยทัดได้พอดีเลยประมาณนี้นะลูกค้า
ค่ะ
ทัดได้ทั้งสองฝั่ง
อืม
ลูกค้าเป็นคนหูกลางด้วย
ใช่
เราตัดเทียนใบหูก็ไม่ได้อีกห้ามคว้านหูเด็ดขาดนะ จำไว้นะนักเรียนช่างนะ ถ้าลูกค้าหูกลางห้ามคว้านหูเด็ดขาด
อ๋อ
ต้องปิดหูไว้นะครับเต็มที่ก็เปิดได้ครึ่งนึง
ค่ะ
ช่างใหญ่ที่แรกว่าจะเห็นหูติ่งหนึ่งจะให้จะเห็นว่าวางแผนว่าจะ ให้เห็นติ่งหูสักเซนหนึ่งอ่ะเอาพอมาดูใกล้ๆเอาหูกลางดีกว่าถ้างั้นช่างใหญ่ก็ปิดหูไว้ไง
เพราะงั้นแสดงว่าตัดผมทรงทวิกกี้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะถ้าอย่างเงี้ยหูกลางอะ
เนี่ยมันรูปประกบรูปผสมไหมครับ
อ๋อค่ะ
ช่างใหญ่ก็ตัดเลยตัดเลือกตัดเป็นปิดหูไง
อ๋อค่ะ
หูจะไม่กลางไงก็เนี่ยก็ ปิดหูก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหูกลางไง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่แคร์โลกไม่สนใจใครก็ตัดไปเลย ตัดได้ กลางก็กลางก็ช่างมันแต่ว่าตัดแล้วก็อยู่บ้านเนี่ย ก็ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหม ก็ไม่ก็ไม่อยากจะออกจากบ้านอีกถ้าไม่ทรงผมไม่สวยอ่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลดเนื้อผมออก ความชิดเสือออก มันยาวก็รีบพอยออก ยกพอย ยก สไลด์ออก ค่อยๆทำใจเย็น ไม่ต้องรีบลูกค้าจะรีบก็เรื่องของเขา แล้วก็แต่งให้สวยที่สุด อืม เราจะผมช่างใหญ่จะตัดแบบไม่อะไรไม่ใดก็ทุยนะ
เออนี่
เนี่ยที่เนี่ยที่เด็ด
ชอบ ชอบอย่างนี้
แต่ถ้าหัวแบนผมบางก็หมดปัญญานะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นอย่าคาดหวังกับช่างใหญ่นะ มันไม่มีเนื้อผมมันไม่มี กะโหลกศีรษะช่วยก็ไม่รู้จะตัดยังไงมันทุยมันทำไม่ได้
อืม
<laughs> ผมบาง นะก็ต้องเอาความจริงว่ากัน ช่างใหญ่ก็พยายามตัดให้สุดฝีมือแล้วแหละเรื่องความทุยอ่ะ ใช่ไหมลูกค้า อืมได้แค่ไหนก็แค่นั้น ตรงนี้มันผมมันบิดตัวมันบิดไปด้านมันชี้ไปด้านขวานู่นนะครับ
บิดเพราะเรารวบผมหรือเปล่าคะ
มัน ก็ด้วยครับส่วนหนึ่งมันกำมันกำมันบิดมันแน่นอ่ะเหมือนเอาหนังกระติกมารัดอ่ะเอายางยางรัดผมรัดแน่นๆอ่ะมันก็มันก็จะเปลี่ยนทิศทางของเส้นผมครับจะบิด
อ๋อ
พอย สไลด์ สไลด์ออกนะ ลูกค้าชอบอะไรชอบตัดแบบไม่ต้องเซ็ต
ใช่
ใช่ไหมครับลูกค้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าทุกคนชอบหมดอ่ะ แต่ช่างก็พยายามตัดให้แบบไม่เซ็ตให้ได้ช่างใหญ่ก็บอกหมดแล้ววิธีการตัดซอยแบบไม่ต้องเซ็ต สอนมันหมื่นกว่าคลิปแล้ว
อ๋อขอบคุณ
หมื่นกว่าคนแล้วนะเฉพาะอยู่ใน YouTube นะ
เดี๋ยวขอบคุณ
ในออนไลน์อ่ะที่ไม่ลง YouTube อีก อีกหลายแสน หลายแสนหัวนะ มันเป็นเป็นเรื่องส่วนตัวนะเรื่องตัดผมอ่ะไม่ใช่ว่าจะมาเปิดเผยทุกคนนะ ด็อกเตอร์ก็สิบกว่าคนแล้ว
อืม
คุณหญิงคุณนายอีกนักการเมืองอีก
อืม
เขาก็ไม่อยากให้เห็นวิธีการตัดผมของตัวเองอ่ะ ช่างใหญ่อาศัย กะโหลกศีรษะจริงๆอ่ะในการมาสอนนักเรียนช่างนะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เอาเท่าที่ดูได้เอาเท่าที่เห็นนะ แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย หวานตัดให้มันหวานด้วย ซอฟต์นุ่มละมุน ละมุนละไมชัยนาท ข้างหน้าพอดีไหมข้างหน้า ปัดได้เสยได้
สามารถปัดได้ไปได้โอเคค่ะ
ปัดได้เสยได้ ถ้ามันสั้นมันจะเป็นกันศาสตร์เนี่ย
เอาละค่ะ
มันจะเป็นกันศาสตร์พอเราเสยไปมันก็กลับไปที่เดิม
อ๋อค่ะ
ในแค่ประมาณนี้เอากำลังบดีมันเหวี่ยงได้
ค่ะ
มันเหวี่ยงได้ ดูรูปทรงครับลูกค้า
โอเค
อันนี้คือเป่าแห้งอยู่บ้านนะ
เหรอฮะ
เป่าแล้วได้อย่างนี้เลยดีไหมเห็นความทุยไหมเนี่ย
ค่ะ
ความทุยถึงหอนาฬิกานนทบุรีอยู่นะ
เหรอฮะ
เห็นฐานทรงไหมฐานเป็นบ๊อบนะข้างๆเป็นทวิกกี้รูปผสม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สไลด์ สไลด์สไลด์สไลด์นะ ดึงดูดึงดูซ้ายขวาเนี่ย ความยาวเท่ากันไหมนะ ตรงบริเวณส่วนด้านจอด้านหน้าที่เป็นเทแล้วก็หลังใบหูเนี่ย ดึงสี่ห้าองศาดึงดูหรือจะดึงเก้าสิบองศาก็ต้องเท่ากันหรือใกล้เคียงกันนะ นะ ยกขึ้นมาแล้วก็ สไลด์ฮะ stroke cut เบาๆ เบาๆ เขย่าเขย่าให้ผมมันหล่น ตัดแต่ง ตัดจนกว่ามันจะสวยอ่ะ ไม่สวยก็ไม่ต้องเลิกตัดตัดไปเรื่อย นะแล้วก็ หลังไม่หัว stroke cut เบาๆ stroke cut เบาๆเบาๆเห็นไหม เบาๆยกขึ้น เห็นตรงไหนมันหนาก็ dip point เข้าไปไม่ต้องลึกนะ dip point ตื้นๆเห็นไหมตื้นๆเข้าไปมันสักเซนหนึ่งอ่ะต้องการให้ปลายมันบางผิวเห็นไหมส่วนหน้ามันบางอยู่แล้วนะไม่ต้องจับบาง ยกขึ้น dip point นะ dip point dip point ส่วนบนนะครับผมจะยีผมช่วยด้วยนะลูกค้านะ ยีผมให้มันดูหนาขึ้น แล้วก็อยู่ทรงด้วยฉีดสเปรย์หน่อยๆนะ
ฮะ
ไม่เข้ารูปเข้าทรงซะ คุณนะครับลูกค้า ที่อนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube ก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัยสุขภาพร่างกายแข็งแรงผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมานะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะ ตัดขนอ่อนทิ้ง ไลน์แอดช่องทางออนไลน์ก็ได้จองคิวมา ตอนนี้เหลืออย่างตัดทิ้งให้หมด ไลน์แอด เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะ ชื่อจริงของช่างใหญ่กันแหละชื่อช่องอ่ะ YouTube ก็กำเนิดซาลอนเป็นชื่อพระพระนามพระมาตั้งชื่อเพื่อเป็นมงคลกับชีวิต และ ร้านตัดผมของช่างใหญ่เอง นะขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะขอบคุณครับขอบคุณครับลูกค้าเดินทางกลับบ้านปลอดภัย
ลองลองลองเปิดลองเปิด
บ๊ายบายอะไรนะ
ลองปัดนี่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
เอาละ
แบบ